สงสัยจังว่าอาหารรูปสามเหลี่ยมแบบไหนกำลังรอฉันอยู่นะ อมแครอท ว้าวส่วนฉันได้ลูกกวาดสกิตเทิลเหรอ ส่วนฉันได้หมากฝรั่งสี่เหลี่ยมฮับบ้าบ้าบ้า พวกมันดูน่ารักจังเลย มาลองกันดีกว่า คิดว่าทั้งหมดคงเพียงพอสำหรับฉันแน่นอน ตอนนี้ก็ถึงเวลาแสดงมายากล เราสามารถเอาสี่เหลี่ยมมาเชื่อมต่อกันได้ ดูสิ มันคือลูกรูบิกที่กินได้นะ ถึงเวลากินแล้ว แบ่งให้เราบ้างสินิดนึง พวกเธออยากลองงั้นเหรออ่ะไม่ละ มันเป็นของฉันคนเดียว ที่นี่มีฉันคนเดียวที่สามารถกินอาหารสี่เหลี่ยมได้ ตอนนี้ก็ถึงเวลาลูกโป่งแล้ว ฮะเธอเป่าลูกโป่งไม่ได้นะ นี่อย่าหัวเราะฉันนะ ฉันต้องทำสำเร็จแน่นอน คอยดู นี่มันอะไรกันนะ เคลลี่ฉันคิดว่าเธอทำอะไรหายไปนะ มันคือหมากฝรั่งของเธอยังไงล่ะ จะเป่าลูกโป่งอีกไหม ไม่ ฉันไม่อยากปล่อยต่อไปแล้วล่ะ เอาไหม ไม่เอา ตามใจอเล็กซ์ ตอนนี้ก็ตาเธอแล้วล่ะ เอาใช่ มาลองกันดีกว่า อืม อร่อยจังเลย โอ้ ไอเดีย ตอนนี้ฉันแสดงให้ดูวิธีที่เจ๋งที่สุดในการกินสกิตเทิลแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าและ หมดแล้วล่ะ โอ้มันจะเคี้ยวยังไงกันเนี่ย ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเอง ดูสิว่าฉันมีอะไร ขนนกไง โอ้ ไม่นะ ไม่ดี โอ้ไม่นะอเล็กซ์ ตอนนี้ฉันเต็มไปด้วยสกิตเทิลของเธอเลย โอ้น่าจะเป็นเรื่องดีต่างหากล่ะ ฉันสามารถกินได้ด้วย ไม่ล่ะฉันยังมีเหลือตั้งเยอะเลย นี่มันอร่อยจังเลย บริตนี่หยุดนะ มันเป็นของฉัน อืมแครอทน่าเบื่อ มันแค่แครอทธรรมดาธรรมดา แล้วจะมีอะไรขึ้นกับฉันได้ล่ะ เห็นมะ มันง่ายมากเลย แครอททั้งอร่อยและดีต่อสุขภาพ
Holy moly!
ฉันชอบนะ โอ๊ะเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย บริตนี่ เกิดอะไรขึ้น เธอแกล้งเราเหรอ สวัสดีทุกคน ฉันคือแบรนนี่แรบบิทแครอทอยู่ไหนล่ะ พวกเธอเชื่อจริงๆเหรอ ฉันก็แค่แกล้งเล่น เราเชื่อจริงๆนะ งั้นฉันเป็นคนเริ่มนะ ว้าว เค้กใส่ลุง ฉันจะเริ่มกินด้วยกอมยิ้มกันละกัน นี่บริตนี่ทรงกลมทั้งหมดเป็นของฉันนะ ของเธองั้นเหรอ แน่นอนฉันจำได้ ฉันจะให้อมยิ้มทั้งหมดกับเธอเดี๋ยวนี้เลย อมยิ้มอันที่หนึ่ง อมยิ้มอันที่สอง และอันที่สาม เธอพอใจหรือยัง บริตนี่ทำไมเธอทำแบบนี้ ฉันจะไม่กินอมยิ้มหลังจากที่เธอเลียมันแล้วนะ ใช่แล้วก็อย่ากินสิ ส่วนฉันจะกินเค้กของฉันล่ะนะ อืม อร่อยจัง บรินนี่ เธอนี่โลภมากจริงๆเลย เธอก็แค่อิจฉาเค้กแสนอร่อยของฉันน่ะ เธอหัวเราะอะไรล่ะ ใช่แล้วเธอนิดหน่อยเอง อเล็กซ์เปิดฝาสิตาเธอแล้ว โอ้พิซซ่า ฉันไม่ได้ฝันไปใช่ไหมนี่หอมมากเลย ตอนนี้ฉันหิวมากแล้ว ฉันอยากกินแล้วล่ะเนี่ย ไม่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 อเล็กซ์ อาหารสามเหลี่ยมเป็นของฉันนะ และฉันจะเพลิดเพลินกับพิซซ่าแสนอร่อยด้วยตัวเอง นี่รู้อะไรไหมบริตนี่ ฉันจะสอนบทเรียนให้เธอเอง งั้นเอาพิซซ่าสามเหลี่ยมที่เหลือมาให้ฉันนะ เอามา ไม่ฉันขอค้านมันเป็นวงกลม ไม่ พิซซ่าของเธอทำผมฉันสกปรกหมดแล้วนะ ไม่ นี่คือพิซซ่าของฉัน ฉันไม่แบ่งเด็ดขาด เย้ พิซซ่าสุดที่รักของฉัน เธอทำผมฉันยุ่งหมดเลยอะ นี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โทษทีนะไม่ได้ตั้งใจ ตอนนี้ก็ไม่รู้ดีกว่าว่าฉันได้อะไร ว้าวบะหมี่เหรอ งั้นฉันจะเอาคืนที่เธอทำลายอาหารของฉัน นี่คือการแก้แค้น เอาไปเลย โอ้ขอบคุณนะอเล็กซ์ โอ้ไม่นะ ฉันไม่มีบะหมี่เหลือแล้วอะ โอ้มันยังเหลืออยู่ติดหนึ่งตรงนี้ อืมอร่อยจังเลย
Hey!
ฉันขอเริ่มได้มะ สุดยอด อะไรรอฉันอยู่นะ ว้าว มันคือช็อกโกแลตกับถั่วละ มันพอดีกับสี่เหลี่ยมของฉันเลย ขอกินก่อนละนะ เจ๋ง งั้นก็กินให้อร่อยนะ ฉันจะกินช็อกโกแลตเหมือนเล็บวูล์ฟเวอรีนเลย เห็นไหมล่ะ อร่อยมากเลย เธอโกงกรงเล็บของฉันใช่ไหมล่ะ
Please!
ไม่ อเล็กซ์ เธอไม่ต้องถามเลย ช็อกโกแลตนี้สำหรับฉันเท่านั้น โทษทีนะ เสียใจด้วย ฉันเป็นคนต่อไป โอ้ พระเจ้า ชีสเหม็นน่าขยะแขยงสุดๆเลย พวกเธออยากช่วยฉันมะ ฉันไม่อยากกินนะ บริตนี่ เธอต้องกินนะ นี่คือจานของเธอ แต่มันเหม็นมากเลย จะกินได้ยังไงอะ ก็ได้จะจะลองดู นี่มันน่าขยะแขยงมากเลย กลืนไม่ได้ด้วยซ้ำ ไม่ล่ะบริตนี่ กินให้หมด นี่คือ challenge ของเราวันนี้ มันก็แค่ชีสเองนะ ฉันทนไม่ไหวแล้ว เธออยากให้ฉันกินชีสเหม็นๆมากใช่ไหม งั้นก็เอานี่ไปเลย โอ้เหม็นสุดๆเลยอะ โอ้ เธอไม่เป็นอะไรนะ ฉันต้องการไม้หนีบจมูกด่วน เป็นความคิดที่ดีนี่เคลลี่ ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบาย แต่ไม่เป็นไรแล้ว มันไม่เหม็นแล้วล่ะ ลุยต่อเลย ว้าว ฉันได้มันฝรั่งทอดเหรอ อเล็กซ์แบ่งฉันบ้างสิ ฉันก็อยากกิน ไม่เหรอ ไม่งั้นเหรอ ฉันมีไอเดียแล้ว ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง อเล็กซ์ดูตรงนั้นสิ มีหนอนตัวใหญ่ๆอยู่ตรงนั้นด้วย ฮะ ติดกับแล้ว ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่ โอ้ เธอเห็นไหมพริงเกิลของเธอเป็นรสพริกนะ โอ้ไม่นะฉันไม่กินนะ งั้นฉันจะกินเอง ฉันชอบกินรสเผ็ดนะ เธอชอบกินเผ็ดงั้นเหรอ เธอหลอกฉันไม่ได้หรอก นี่มันไม่เห็นเผ็ดเลย งั้นก็หมายความว่าฉันจะกินเองล่ะ แต่กินในกระป๋องไม่สะดวกเลยนะถ้าเป็นอย่างนี้เหรอ ใช่แล้ว หอคอยอย่างนั้นเหรอ ยังไงมันก็ต้องพังทลายอยู่ดี โอ้ไม่นะเคลลี่เธอทำมันลงไปเนี่ย ไม่เป็นไร ฉันมีไอเดียแล้ว ฉันจะสร้างสิ่งก่อสร้างที่เคลลี่พังไม่ได้แน่นอน และเธอจะชอบมันไหมล่ะ เป็นไงล่ะ มันฝรั่งทอดวงกลม เจ๋งไปเลยใช่ไหมะ นี่เอามือออกไปนะ มันไม่ใช่แค่ตัวมันฝรั่งที่เป็นวงกลมเท่านั้น แต่ฉันยังสร้างรูปทรงกลมด้วย ดังนั้นทั้งหมดนี้คงเป็นของฉันคนเดียว จากนี้ไปฉันจะกินแต่รูปวงกลมเท่านั้นละ โอ้เอาจริงเหรอ กินเร็วมากเลย โอ้ อีกชิ้นหนึ่งนะฉันจะกินให้หมด แล้วก็หมดแล้ว อร่อยจัง ทวิกซ์แค่อันเดียวเองเหรอ น้อยจัง ช่างเถอะก็ยังดีกว่าไม่ได้เลย อย่างน้อยก็ได้กิน ดูเหมือนจะหิวมากๆเลยนะ นี่ระวังหน่อยสิ เธอโยนเข้าหน้าฉันจังๆเลย และฉันจะทำอีกครั้งถ้าเธอมายุ่งกับฉันอีก ฉันมีความคิดดีๆแล้วล่ะ ดูนะ ฉันกลัว วางรถไฟฟ้าลงนะ ใจเย็นนะ ฉันก็แค่ต้องการตัดเจ้าทวิกซ์นี่ ระวังหน่อยสิ เศษผงมันปลิวว่อนเลย โอเค ฉันจะเสร็จแล้ว ท้ายแต่ไม่ท้ายสุดตัดชิ้นสุดท้าย ตอนนี้การกินช็อกโกแลตก็ง่ายขึ้น เธอทำเราเลอะหมดเลย ดูสิ โอ้โทษทีมันเป็นอุบัติเหตุนะ ดูสิว่าฉันทำออกมาแจ่มขนาดไหน รู้สึกเหมือนมีช็อกโกแลตเพิ่มขึ้นเลย ก่อนหน้านี้มีแค่สองชิ้น แต่ตอนนี้มีเป็นสิบเลย เจ๋ง อ๋อ ฉันไม่อยากให้ทวิสต์หมดเลย มันเลี่ยงไม่ได้ แต่ตอนนี้ถึงเวลาฉันกินแล้ว มีหลายห่อเลย ต้องเอาห่อออกก่อน ทำดีมาก ขอบคุณ ตอนนี้ฉันก็กินทั้งหมดพร้อมกันได้ทีเดียว และไม่มีอะไรหยุดฉันได้ อร่อยจัง ดีนะที่ฉันยังมีอีกหลายแท่งเลย ได้แล้ว แต่ทำไมเธอต้องใช้ขวดนมด้วยล่ะ โอ๊ยหัวฉัน ทำไมพวกเธอทิ้งขยะใส่ฉันอยู่นั่นแหละ โทษที แต่ฉันต้องทำนมช็อกโกแลตน่ะ ดูเหมือนว่ามันจะได้ผลด้วย และฉันก็มั่นใจว่าทวิสจะอร่อยยิ่งขึ้น โอ้ใช่ เข้ากันสุดๆเลย ฉันก็อยากลองบ้าง ครั้งหน้านะ ตอนนี้ตาฉันแล้ว ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไงกับกองช็อกโกแลตนี้ ก่อนอื่นเป่าห่อออกไปก่อน ว้าว เธอทำได้ยังไงน่ะ เจ๋ง ตอนนี้ก็มาสร้างป้อมปราการกัน เพื่อที่จะสร้างมันฉันต้องใช้ที่ฉาบและซีเมนต์หวานๆ และนั่นก็คือนูเทลล่า โอ้ให้ตายมันหอมมากเลย ฉันมั่นใจว่ามันจะทำให้ทวิกซ์ติดกันได้ดี ดูสิ มันช่วยยึดทวิกซ์ให้ติดกัน เหลือแค่ชิ้นเดียวแล้ว ชิ้นสุดท้าย เรียบร้อย เยี่ยม เป็นตึกที่สูงมากเลย แต่เราจะพลาดได้ยังไงล่ะ ทำไมตึกของฉันถึงสั่นนะ พวกเธอทำอะไรนะ มันจะถล่มแล้วนะ หยุดเดี๋ยวนี้นะพวกเธอ โอ้ไม่นะ เอาดูเหมือนว่าพวกเราน่าจะฟังเธอนะ ฉันจะเอาคืนพวกเธอ โทษที เราไม่ได้ตั้งใจนะ ดีนะที่ฉันใส่หมวกก็เลยไม่บาดเจ็บ ว้าวเยลลี่ลูกตาเยอะจัง ฉันคงพูดแบบเดียวกันไม่ได้ เพราะฉันมีแค่อันเดียวเอง บางคนก็ได้น้อยที่สุดอีกแล้ว หยุดหัวเราะเดี๋ยวนี้นะ ไม่มีอะไรตลกสักหน่อย ฉันก็แค่ล้อเล่น แต่เธอไม่ควรมายุ่งกับหน้าของฉันเลย มาดูกันว่าเธอชอบเกมสยองขวัญนี้ไหม ฉันว่ามันดูสยองขวัญนิดหน่อยนะ นี่ช่วยด้วย เกิดอะไรขึ้นน่ะ นั่นตาของเธอเหรอ นี่มันฝันร้ายชัดๆ ฉันทนดูไม่ไหวแล้ว น่ากลัวใช่ไหมล่ะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมเธอถึงโยนลูกตามาให้ฉัน อ๋อ ดูเหมือนว่าการแกล้งของฉันจะเลยเถิดไปแล้ว ช่วยฉันทีมันติดคอ ถึงเวลาอาหารเช้าแล้ว ช็อกโกแลตบอลพวกนี้มันอร่อยจัง อีลูกตา ดีนะที่มันเป็นแค่การแกล้งเล่น ฉันตกใจแทบแย่เลย แต่ก็นะ นี่มันอร่อยจัง เธอต้องชอบมันแน่ๆ แย่จังที่มันหมดแล้ว งั้นก็ตายฉันแล้วสินะ หวังว่าฉันจะชอบเหมือนกัน โอ้ใช่ อร่อยจัง ฉันชอบเยลลี่ นี่มือของพวกเธอ นี่มันจานของฉันนะ ตาทั้งหนึ่งร้อยอันเป็นของฉัน ทั้งนุ่มทั้งอร่อยสุดๆ เยี่ยม ฉันชอบมากๆเลย เธอแบ่งฉันบ้างสิ เธอมีตั้งหลายอันนะ
No.
ใช่ ให้พวกเราคนละอันก็พอ โทษทีแต่ฉันไม่เหลือแล้ว สายไป ช้าไป ฉันรู้สึกแปลกๆอะฮะ นี่มันอะไรกัน ให้ตายเกิดอะไรขึ้นบนหน้าของฉันเนี่ย ดูเหมือนว่าเธอกินมากเกินไปนะ แค่อันเดียวเองเหรอ ดูสิ เธอเคยเห็นมันฝรั่งทอดกรอบเป็นร้อยห่อแบบนี้ไหม ฉันว่าบางคนก็ไม่โชคดีเท่าไหร่นะ ใช่เลย ฉันหยิบมันขึ้นมาไม่ได้ด้วยซ้ำ เธอกำลังคิดจะทำอะไรนะ ฉันต้องการแว่นขยาย มันจะช่วยให้ฉันได้กินสักที เย้ ฉันหยิบมันขึ้นมาได้แล้ว ฉันจะดื่มด่ำรสชาติของมันให้นานที่สุด ดูเหมือนว่ามันจะหมดแล้ว เร็วจัง ยิ่งดีเลย ตอนนี้ก็ตาฉัน ฝาปิดแน่นจังเลย ฉันเปิดมันไม่ได้อะเร็วเข้า เปิดสิ ดูเหมือนว่าใครสักคนต้องทนหิว แต่ฉันไม่เห็นด้วยนะ ฉันจะเปิดมันให้ได้ ดูสิ ฉันทำได้ เธอโยนมันขึ้นไปเพื่อ เพื่อจะให้พวกเธอดูว่าฉันทำอะไรได้ ว้าวปรบมือเลย เยี่ยมมาก แน่นอน ฉันเป็นปรมาจารย์ด้านการกินมันฝรั่งทอดกรอบอยู่แล้ว โอ๊ย หัวฉัน ฉันเห็นดาวเต็มไปหมดเลย เธอน่าจะฝึกฝนมากกว่านี้นะ เธอก็เป็นแบบนี้ตลอด ช่างเถอะ ปล่อยเธอพักไป ฉันจะกินขนมของฉันแล้ว เราเป็นเพื่อนกันนะ จำได้ไหม แบ่งฉันด้วยสิ ฉันหมายถึงขนมไม่ใช่กระป๋อง โทษที ฉันไม่ได้ยินที่เธอพูดเลย อ๋อ ดูเหมือนจะผิดที่ผิดเวลา อร่อยจัง ฉันหยุดไม่ได้เลย ระวัง ถ้าเกิดจะปาโดนฉันแล้วนะ งั้น ฉันจะทนอยู่แบบนี้ไม่ได้แล้ว โอ้ย เจ็บจัง ฉันนี่โชคดีสุดๆ อย่าเพิ่งด่วนสรุปไป เธอสมควรได้รับมันแล้วล่ะ บล็อกโคลีถามจริง ส่วนฉันได้เมล็ดแทนที่จะเป็นผัก แล้วฉันต้องทำยังไงกับมัน ฉันไม่รู้เลย ก็แค่ต้องกินมันมั้ง มันเหนียวเกินที่จะเคี้ยวได้อะเธอกำลังทำอะไรนะฉันว่าเราจะไปปลูกมัน หยุดโยนดินใส่พวกเราได้แล้ว พอได้แล้ว ฉันต้องขุดลงไปลึกๆ ไม่งั้นมันจะปลูกไม่ได้ แต่เพราะเธอตอนนี้เราเหมือนกำลังอยู่ใต้ดิน และเมล็ดพันธุ์ของฉันด้วย เธอคิดจริงๆเหรอว่ามันจะมีอะไรงอกออกมา เดี๋ยวเราก็ได้รู้ แต่ตอนนี้เธอกินผักได้แล้ว อิวเหม็นเขียวสุดๆ ฉันเกลียดผัก มันไม่มีรสชาติเลย ยังดีนะที่ฉันได้จานไม่ใหญ่มาก ฉันหวังว่าฉันจะเอาอยู่ และฉันต้องดื่มโค้กตามด่วน เร็วเข้า เอากระป๋องมาให้ฉัน ฉันต้องรดน้ำต้นไม้ มันต้องการความชุ่มชื่น แล้วมันช่วยไหม ช่วยสิ มันกำลังงอกออกมา เป็นไปได้ยังไง เจ๋ง งั้นก็ลองกินสิ กินให้อร่อยนะ ก็ถ้าฉันรู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้ ฉันคงไม่ปลูกมันตั้งแต่แรก ฉันไม่ชอบบรอกโคลี่เลย ไม่ชอบเลยโอ้ให้ตาย และหน้าเธอเลอะดินไปหมดเลย แต่ฉันทำมันสำเร็จแล้ว ตาเธอ ฉันว่า ฉันมีวิธีที่จะกินมันให้หมดแล้ว ดูสิมีนกบินมา เชื่อไปได้ยังไง พวกโง่ ชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้ ฉันจะทำเป็นว่าฉันกินหมดแล้ว แต่จริงๆ ฉันจะโยนมันทิ้งไปต่างหาก เธอคิดว่าเธอจะหลอกฉันได้เหรอ ไม่มีทาง ฉันจะคอยรับมันไว้และเอามันกลับมาคืน เออฉันกินหมดแล้ว เหลือแค่ชิ้นเดียว แล้วที่เหลือล่ะ ฉันเก็บมันไว้ให้เธอเลยนะ ไม่ต้องขอบคุณฉันก็ได้ ก็ดูเหมือนว่าแผนของฉันจะล้มเหลว กินก็ได้ หยุดเบี่ยงเบนความสนใจได้แล้วกินซะ ลูกกวาดสกิตเทิลเยี่ยม ไม่ใช่ทุกคนที่ได้จานใหญ่นะ ฟังดูน่าเศร้าและใช่ ฉันได้ลูกกวาดแค่เม็ดเดียว ขี้แพ้ หัวเราะที่หลังดังกว่ายะ ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง เธอเอาโทรศัพท์มาทำไม เดี๋ยวเธอก็ได้รู้ ฉันจะขยายลูกกวาดของฉันนิดหน่อย ว้าว ไม่รู้มาก่อนเลยว่าทำแบบนี้ได้ด้วย มันก็ยังมีลูกกวาดแค่ชิ้นเดียว แต่เป็นชิ้นใหญ่เบ้อเร่อเลย เยี่ยม ว้าว ฉันก็คงไม่ปฏิเสธลูกกวาดนั้นเหมือนกัน ทำดีมาก ใช่ ฉันผ่าน challenge แล้ว เร็วเข้า ฉันมีวิธีดีๆเหมือนกัน ฉันจะรับลูกกวาดด้วยปากของฉัน วายพลาด ช่างมันเถอะ ฉันยังไม่ยอมแพ้ และฉันมีแผนที่ดีกว่านั้น หยุดได้แล้ว พวกนี้เป็นลูกกวาดของฉันนะ ฉันจะกินคนเดียว จะเริ่มด้วยสีอะไรดีนะ มันมีเยอะแยะไปหมดเลย กินอันนี้หรืออันนี้ดี ฮะ นึกออกแล้ว นั่นคืออะไรเนี่ย ฉันไม่เข้าใจเลย แต่เธอต้องมีแผนอะไรสักอย่างแน่ๆ นี่มันคือการจับฉลาก และมันจะบอกฉันว่าต้องเลือกอะไร มันมีลูกกวาดสีส้มอยู่ข้างใน หมายความว่ายังไงนะ ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าต้องเลือกสีไหน ฉันจะเลือกสีส้ม แล้วรสชาติเป็นยังไงล่ะ เธอชอบไหม สุดๆ ตอนนี้ก็ไม่สำคัญแล้ว ฉันจะกินให้หมดทุกสีเลย งั้นฉันก็ขอจับฉลากด้วยสิ ว้าว ดูสิมันมีอะไร ว้าว เธอได้รางวัลใหญ่เลย ฉันฝันถึงลูกกวาดใหญ่ๆแบบนี้มาตลอด และในที่สุดความฝันของฉันก็เป็นจริง อร่อยมาก ดูสิ แถมยังมีลูกกวาดข้างในด้วย มาแบ่งกันไหม
Please.
เป็นความคิดที่ดี เอาสิ กินเลย ขอบคุณนะ อร่อย นี่แหละโต๊ะอาหารสำหรับวันพิเศษ นี่คือสิ่งที่ฉันต้องการเลยในวันเกิด อ๋อ มีคนมา ฉันจะไปเปิดประตู สงสัยจังว่าใครมา สวัสดี ดอกไม้สำหรับเธอ น่ารักจัง ขนมหวานเต็มไปหมดเลย น่ากินสุดๆ ว้าว แถมมีน้ำพุช็อกโกแลตอีกด้วย ฉันจะลองจุ่มป๊อปคอร์นและมัชเมลโล่ อร่อยเกินบรรยาย อืม ลองอย่างอื่นด้วยดีกว่า โอ้ฉันรักช็อกโกแลตมากเลย ฉันจะเอาดอกไม้แต่งใส่แจกันก่อนแขกจะมา นี่แหละเยี่ยมเลย ลองคุกกี้ด้วย เจนนิเฟอร์ เธอกำลังทำอะไรน่ะ ปาร์ตี้ยังไม่เริ่มนะ แต่เธอก็เริ่มกินก่อนซะแล้ว เธอทีมีอาฉันลองไม่ไหวนะ น้ำพุมันอร่อยมาก เอามานะ อะไรอีก มันต้องอยู่บนโต๊ะวันเกิดของฉันนะ โอ้ไม่เอานะ เธอทำชุดฉันเลอะหมดเลย ฉันไม่ยอมปล่อยเธอไปแน่ คอยดูเธอ รอเลย มาดูกันว่าใครจะชนะ ฉันมั่นใจว่าฉันเอาชนะเธอได้ใน challenge นี้ ฉันไม่คิดงั้น ฉันแน่วแน่สุดๆ และไม่มีอะไรหยุดฉันได้ สตรอเบอรี่สดๆ เยี่ยมเลย อืมฉันเริ่มได้แย่สุดๆ ฉันคงไม่พูดงั้น ฉันได้สตรอเบอรี่หอมสุกกำลังดี และช็อกโกแลตก็ทำให้มันอร่อยยิ่งขึ้น ฉันนี่โชคดีจริงๆ เธอก็อยากได้ใช่ไหมมีอา นี่ทำไมเธอถึงแกล้งฉันล่ะเจนนิเฟอร์ นี่มันไม่ยุติธรรมเลย ฉันก็แค่อยากทำอะไรสนุกๆนะ สตรอเบอรี่เป็นของฉัน คนเดียว โอ้ยฉ่ำมาก เป็นคู่ที่ลงตัวกับช็อกโกแลตเลย หยุดโยนสักที ฉันไม่ชอบนะ ไม่เอานะ มันเป็นอุบัติเหตุ ฉันมีความคิดที่ดีกว่า เธอกำลังจะแกล้งฉันอีกแล้วเหรอ ฉันไม่เชื่อหรอก ฉันก็แค่อยากโชว์มายากลน่ะ มันออกมาเยี่ยมเลยใช่ไหม ยังไม่หมดนะ ฉันจะลองโรยหลายๆลูกเลย และฉันจะรับมันให้ได้
Yummy.
เริ่มอวยพรให้ฉันด้วยมีอา เอาไม่นะ มันผิดพลาดไป มันไม่เข้าปากสักอันเลย โอ้หน้าฉันมีแต่ช็อกโกแลต แล้วก็เสียสตรอเบอรี่ไปเปล่าๆด้วย เธอควรได้รับมันแล้ว ความผิดของเธอ มาดูกันเถอะว่าเธอจัดการกับพริกยังไง ฉันว่ากินพริกยังยากกว่ารับสตรอเบอรี่ในอากาศเสียอีก และฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะชอบมันไหม แต่ก็ไม่มีทางเลือกอะ ฉันได้ยินมาว่าบางคนก็กินพริกกับช็อกโกแลต ฉันนึกไม่ออกเลยว่าทำไม แต่นี่มันน่าสะอิดสะเอียนสุดๆ แต่ฉันรับไม่ไหว คอยดูเลย มีอาหน้าเธอกำลังแดง เพราะฉันกำลังติดไฟ ฉันกำลังพ่นไฟ ช่วยที ฉันต้องทำยังไงฉันกำลังตื่นตระหนก เธอก็แค่หาน้ำให้ฉันสักแก้วหรือดื่มช็อกโกแลตจากน้ำพุนี่ก็ได้ ฮ่อข้ายังชั่ว เออแต่ฉันรู้สึกว่าฉันเหมือนเพิ่งโดนเผา ฉันอยากจะพักสักนิด โอ้ไม่นะ เธอเผาสตรอเบอรี่ของฉัน โทษทีมันเป็นอุบัติเหตุน่ะ ฉันรอไม่ไหวแล้วว่าอะไรอยู่ใต้ฝา ฉันได้ลูกกวาดสกิทเทิลฉันดีใจจังฉันได้ขนม และเธอได้อะไรล่ะ มาดูกันเลย ให้ตาย นี่มันปลาดิบ จะอ้วก แล้วมันยังเหม็นสุดๆงั้นก็กินแล้วเข้าสิกลิ่นจะได้หายไป นี่เป็นสิ่งที่แย่ที่สุดที่ฉันเคยเห็นเลย มาดูกันว่าเธอจัดการยังไง อย่าเอาปลาเหม็นๆมาใกล้ฉันนะเก็บไว้ดมเองสิ เธอนี่ใจดีจริงๆ บู แล้วเธอจะทำให้ฉันกลัวทำไมโอ้ หล่นเลย เอาปลาของเธอไปและกินมันให้หมด เธอพูดถูกอย่างหนึ่งฉันต้องกินให้เร็วเท่าที่ทำได้ หมดแล้วฉันทำมันได้แล้ว สยองสุดๆดีที่มันจบสักที งั้นก็ถึงเวลาของสกิทเทิลและฉันก็มีความคิดดีๆแล้วเทลงใส่ถ้วยด้วยช้อนนี้ก็จะทำให้ฉันตักลูกกวาดที่เต็มไปด้วยช็อกโกแลตได้ ฉันว่ามันสะดวกสุดๆเลย ฉันขอบ้างได้ไหม อย่าเพิ่งกวนฉันสิเจนนิเฟอร์เธอไม่เห็นหรอว่าฉันกำลังยุ่ง กับของที่อยู่ตรงหน้าของฉัน ในที่สุดฉันก็ได้ลองสกิทเทิลในช็อกโกแลต โอ้โหนี่มันอร่อยเหาะไปเลย ฉันไม่สงสัยเลย แต่ฉันขอลองบ้างสิ
Yummy.
เอาลูกกวาดกลับมาที่เดิมนะ ยายตะกะแค่ให้เพื่อนสักชิ้นจะเป็นอะไรไป ดูสิเราทำสกิทเทิลหกลงในน้ำพุเลย นี่มันดีที่สุดแล้วออกมาเยี่ยมเลย อืม อร่อยจริงๆ ฉันก็อยากลอง ไม่และไม่อีกครั้งฉันบอกแล้วไง ฉันจะจำไว้เลย จานถัดไปมาเปิดดูพร้อมกันเถอะ เบอร์เกอร์แสนอร่อยฉันมีความสุขมากๆเลย แล้วเธอล่ะได้อะไร เค้กก้อนใหญ่สวยและอลังการมาก ครีมพวกนี้ทำให้ฉันหน้ามืด เธอทำอะไรน่ะอย่าแตะต้องเค้กของฉันอีกครั้งด้วยมือสกปรกของเธอนะ เธอก็กินเบอร์เกอร์ไปสิ เธอพูดถูกฉันมีสิ่งที่ต้องทำ ราดด้วยช็อกโกแลตแล้วก็รอง สงสัยจังว่ารสชาติจะออกมาเป็นยังไงฉันไม่เคยกินเบอร์เกอร์กับช็อกโกแลตมาก่อนเลยแต่ฉันว่าอย่าลองดีกว่า ยายบื้อมันก็เห็นได้ชัดว่าสองอย่างเนี้ยมันไม่เข้ากันสุดๆฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไงเธอต้องกินไส้เบอร์เกอร์ให้หมดก่อน ทั้งแตงกวามะเขือเทศผักกาดเนื้อและซอส จากนั้นก็เหลือสิ่งที่สำคัญและช็อกโกแลตเคลือบขนมปังจะเป็นของหวานของฉัน โอ้ใช่ ฉันเกือบลืมชีสไปนะ ต้องกินมันด้วย มันอร่อยโดยไม่ต้องมีช็อกโกแลตช่วย ดูเนื้อย่างนี่สิ เธอจะไม่ชอบมันได้ยังไง โดยส่วนตัวฉันคิดว่ามันยากที่ปฏิเสธสุดๆ แล้วก็ฉันเกือบจะอิ่มแล้ว กินแล้วแล้ว อดทนอีกนิดนึง ฉันเกือบจะกินหมดแล้ว ใช่ เหลือแค่ขนมปังแล้ว อย่างที่คิดถึงเวลาอาบมันด้วยน้ำพุแล้ว
All right, all right, all right.
มันต้องออกมาเหมือนเค้กหรือแซนด์วิชแน่ๆ หน้าตาและกลิ่นดีเวอร์ โอ้ อร่อยจัง แผนฉันได้ผล เยี่ยมไปเลย ฉันอิ่มแล้ว ฉันดีใจกับเธอด้วยที่กินหมด งั้นฉันก็ลองกินเค้กของตัวเองได้ แต่จะกินยังไงให้มันไม่เลอะ นึกออกแล้ว เธอต้องตัดมันเป็นชิ้นๆ แล้วก็จุ่มมันในช็อกโกแลตไง ง่ายขึ้นเยอะเลย ต้องเร่งเครื่องนิดหนึ่งแล้ว มานี่เลยเจ้าเค้ก ถึงเวลาอาบน้ำด้วยช็อกโกแลต ฉันมั่นใจว่ามันต้องออกมาดีงามมาก จะเป็นอย่างอื่นได้ไง ดูน่ากินสุดๆ ถึงเวลาชิม อืม อย่างที่ฉันคิดไว้เลย ขอฉันกินด้วยสิ เราเป็นเพื่อนกันนะจำได้ไหม มันไม่มีผลอะไรสักหน่อย ไม่ งั้นก็ ฉันจะสอนบทเรียนให้เธอเองยายจอมตะกะ เธอไม่เคยแบ่งฉันเลย งั้นฉันจะใส่ซอสตาบาสโกลงไปในน้ำพุมาดูกันว่าเธอจะว่ายังไง และฉันมั่นใจว่าเธอไม่ชอบรสเผ็ดแน่ๆ แค่ไม่กี่หยดก็พอแล้ว ตอนนี้ก็แค่รอ ฉันอยากกินมันอีก มันอร่อยมาก เธอหยุดไม่ได้หรอก
All right.
เธอชอบมันมากเลยเหรอ มากๆ แน่นอน แต่ทำไมมันเผ็ดจัง ปากฉันกำลังติดไฟ ฉันต้องกินช็อกโกแลต โอ๊ย มันไม่ดีขึ้นเลย นี่มันเกิดอะไรขึ้น เหมือนว่ายิ่งกินก็ยิ่งเผ็ด ช่วยด้วย Oh my god. ก็ดูเหมือนว่าเธอจะกินช็อกโกแลตใส่ตาบาสโกมากเกินไป ฉันต้องช่วยดับไฟก่อน มันไม่มีวิธีอื่นแล้วเหรอ แต่ก็ไม่สำคัญหรอก เพราะตอนนี้ฉันรู้สึกดีขึ้นแล้ว